ออกกำลังกายเนาะเราก็ต้องมี prop ที่เราแบบใช้แล้วเรามั่นใจแล้วเรามีความสุขเราอยากไปออกกำลังมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่แบบเป็นแรงบันดาลใจเราอะนะครับ
ครับ ครับ ก็เรามาคุยกันกับสิ่งที่นักวิ่งเนี่ยชื่นชอบมากที่สุด engagement สูงที่สุดในช่องนะครับทุกๆช่องด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องของรองเท้าครับคุณหมอ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ผมศักดิ์ครับแล้วก็
หมอเดนนะครับจาก Ergofix Rehab Clinic นะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูครับก็จะเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการบาดเจ็บต่างๆรวมถึงบาดเจ็บจากกีฬาด้วยครับ
วันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับเรามานั่งคุยกับคุณหมอแบบนี้ 4 ครั้งแล้วถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้นะครับวันนี้เห็นแล้วนะว่าเราจะคุยเรื่องอะไร <laughs> ใช่ไหมครับคุณหมอวันนี้ก็คือเรื่องของรองเท้า
ใช่ครับ
นะครับในมุมมองของนักวิ่งนะครับแล้วก็ reviewer แล้วก็โค้ชหรือว่า ในมุมมองนักกีฬาอะไรเราคุยกันมาเยอะแล้วนะครับวันนี้เรามาคุยกันในมุมมองของคุณหมอกันบ้าง
ต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยก็รักรองเท้ามากๆปกติจะเตะฟุตบอลก็เรียกว่าถ้าซื้อคู่ใหม่นี่นอนกอดเอามาหนุนเลยก็มี นะครับ
<laughs> ครับ
ตัวรองเท้าเนี่ยคือเขาผลิตมาทำไมชื่อมันก็บอกก็คือรองเท้า
รองเท้าตรงตัว
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเอามารองเท้า
ครับ ครับ
นะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ ยุคแรกเริ่มเลยนะครับประมาณปี 60 เลยนะเขาเริ่มมีการผลิตรองเท้าที่มีการ support ขึ้นมาคู่แรก
อ๋อ
นะเรียกว่า first cushion shoe ก็คือ
ครับ
เริ่มมีพื้นรองเท้าขึ้นมาสำหรับนักวิ่งโดยเฉพาะ
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการพัฒนาตัวรองเท้าเนี่ยวัสดุต่างๆในการรองรับแรงรวมถึงควบคุมตัวเท้าไม่ให้เกิดการบาดเจ็บนะครับก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะท
ครับ อืม อืม
ีนี้เนี่ย เทคโนโลยีมันก็เยอะขึ้นมีการ support เยอะขึ้นมีการเก็บแรงต่างๆนะครับทีนี้ในช่วงหลังๆประมาณตั้งแต่ปี
ครับ
2000 เป็นต้นมาเนี่ยครับก็มีการมีแนวคิดหนึ่งขึ้นมาว่าเอ้ยจริงๆแล้วร่างกายคนเราเนี่ยเรียกว่าควรจะวิ่งแบบไม่ใส่รองเท้าหรือเปล่า
ครับ อืม อ๋อมีประเด็นเรื่องนั้นขึ้นมาในยุคหลังนี่เองใช่ไหมครับไม่นาน
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ เพิ่งไม่นานนี้ครับแล้วก็ในปีประมาณเนี้ย2010
ครับ
ประมาณเนี้ยครับก็จะมีหนังสือชื่อว่า Born to Run ออกมา
ผมก็มีเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับ
จริงๆตัวผมก็ไม่ได้อ่านโดยละเอียดแต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยคือตัวหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าร่างกายคนเราเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้วิ่งเท้าเปล่า
อ๋อ
ตัวเท้าเราอะครับมันประกอบด้วยประมาณกระดูกเนี่ยประมาณ30ชิ้นนะทีเนี้ยมันก็จะต่อด้วยเส้นเอ็นเวลาเราวิ่งเนี่ยแล้วก็คือออกแรงตัวกล้ามเนื้อเพื่อควบคุมข้อเท้าใช่ไหมครับ
ครับ อืม เดี๋ยวนะครับเท้าเราเนี่ยกระดูก30ชิ้น
ใช่ครับ
30ชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆเรียงๆกันอยู่นะครับแล้วก็มีเส้นเอ็นมี
ใช่ ใช่ครับ กล้ามเนื้อกับเส้นเอ็น
กล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยหุ้มอยู่ทั้งหมดเพื่อที่จะใช้ในการวิ่งครับ
ใช่ครับทีนี้เวลาเราวิ่งอ่ะส่วนที่เราจะกระแทกพื้นอ่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราวิ่งเป็น forefoot run ก็คือตัวปลายเท้าเรากระแทกถูกไหม ครับ
forefoot run ครับ
ใช่ครับหรือว่าเป็นตัว heel strike หรือว่า heel foot run
heel strike heel strike ก็คือลงส้นบ้านเราเรียกลงส้นกับลงปลายใช่ไหม
ลงส้น ใช่ครับ ไอ้จังหวะที่เราลงกระแทกพื้นเนี่ยครับพื้นก็จะมีแรงตอบสนองขึ้นมา
ครับ
แล้ว
Action reaction
ใช่ครับ action เท่ากับ
ครับ
reaction ก็คือเราจะเรียกแรงนี้ว่า
ครับ
ground reaction force เวลาเราวิ่งอ่ะมันจะมีการแตกแรงมีการถ่ายแรง
ครับ
จุดเนี้ยทำให้เกิดการบาดเจ็บถูกไหมครับ
ครับก็คือแรงที่เรากระทำกับพื้นก็คือแรงโน้มถ่วงด้วยนะส่วนหนึ่งที่เรากดลงไปด้วยตอนที่เราวิ่งแล้วก็สะท้อนกลับมา
ใช่ครับ
ตรงแรงตัวนี้แหละที่มันจะมาทำร้ายเรามีส่วนที่มาทำร้ายเรา
ใช่ครับ ใช่ครับเกิดการกระแทกขึ้นมาดังนั้นเนี่ยในยุคแรกเลยที่บอกว่าเอ้ยเขาเริ่มมีการผลิตตัวรองขึ้นมาเพื่อรองรับแรงนี้แหละนะครับ
ครับ ครับ อืม
ทีเนี้ยพอมีแนวคิดว่าเอ้ยเราควรจะวิ่งเท้าเปล่าเขาก็บอกว่าเอ้ยตัวร่างกายเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้พร้อมละเส้นเอ็นกล้ามเนื้อต่างๆนะครับตัวผิวหนังตรงเท้าเราเนี่ยก็หนากว่าปกติด้วย
ครับ อืม อ่า
สามารถที่จะรองรับแรงเสียดทานได้
ครับ
แล้วก็ตัวอุ้งเท้าเราอ่ะมันมีสิ่งที่เรียกว่า fat pad อยู่
ครับ
คือลักษณะมันจะเป็นเหมือนไขมันที่เป็นชั้นแน่นๆใช่ครับอยู่ใต้ผิวหนังตรงเท้าเราซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นตัวช่วยรองรับแรงกระแทกเหมือนกัน
แฟตแพดเลยครับ อื
นะครับดังนั้นเนี่ยหลายๆอย่างก็สนับสนุนแนวคิดที่เรียกว่า minimalist shoe ขึ้น
ม <laughs> minimalist shoe ก็คือไม่มีตัวช่วยเยอะเป็นแบบ
มา
เรียกว่ามินิมอลนั่นแหละเนาะก็คือว่าเรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ว่าก็ยังมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
concept ของการรองเท้าอยู่
ใช่ครับ
อ่า
คือตัว minimalist shoe เนี่ยคือเขาออกแบบมาเพื่อให้ใกล้เคียงกับวิ่งเท้าเปล่าที่สุด
ครับ
แต่ว่าป้องกันเท้าจากพวกเนี่ยเศษแก้วเศษหินหรือว่าพื้นที่ขรุขระอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
นะครับก็ทั้งสองอย่างเนี้ยมันก็เริ่มแตกกันมาก็คือเป็น minimal กับ maximal ก็คือมีการรองรับเยอะที่สุด
อ๋อครับ
นะมันก็พัฒนากันมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้จนเราเห็นว่าเอ้ยมีรองเท้าหลายรูปแบบมีตั้งแต่รูปแบบการวิ่งที่แตกต่างกันก็ใช้รองเท้าแตกต่างกันรูปแบบการ
ครับ
support ไม่เหมือนกันมันก็จะเป็นมินิมอลถึง maximal
เดี๋ยวผมย้อนนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่ก็คือเราพูดถึงเรื่องในอดีตที่ก่อนที่เราจะทำรองเท้ากันขึ้นมา
ใช่ครับ
รองเท้าเนี่ยผมถามคุณหมอหน่อยรองเท้าเนี่ยคือขั้นแรกสุดตอนที่เราออกแบบแล้วก็ผลิตกันออกมาเนี่ยก็คือเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะหลักๆเลยก็คือว่าเราเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้เท้าเราเนี่ย
เป็นหลัก
ไปเหยียบอะไรนั่นแหละเนาะขั้นแรกนี่คือไปเหยียบอะไรที่แข็งๆหรือว่าแก้วหรือว่าของมีคม
อ่า คือทุกอย่างเนี่ย basic คือไม่ให้เท้ามีแผล
ไม่ให้เท้าเป็นแผลครับ
นะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือการแตกแรง
อ่า
นะครับมันจะเป็นเรื่องวัสดุที่เขามาใส่ข้างในละ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะคุยกันว่าในรองเท้าเนี่ยมีวัสดุอะไรบ้างเพื่อรองรับแรงกระแทกซึ่งพอมินิมอลเนี่ยคือเขาต้องการออกแบบให้เราใช้แรงกล้ามเนื้อกับโครงสร้างของเท้าเราเนี่ยเยอะที่สุด
อ่าครับ โอเคครับ เยอะที่สุดก็คือพยายามให้ไม่ไปรบกวนการทำงานของเท้า
ใช่ครับ ใช่ก็คืออยากให้วิ่งแบบตามธรรมชาติอย่างที่ยุคดึกดำบรรพ์เราวิ่งอยู่แล้ว
อืม <laughs> มันวิ่งแบบหาของป่าอะไรเงี้ยนะล่าสัตว์อะไรเงี้ย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับทีเนี้ยในตอนเนี้ยถ้าเราดูรองเท้าในตลาดอ่ะจะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อ่าครับ เยอะมากๆเลยนะเนี่ยอย่างที่เราเห็นก็คือเยอะมากๆเลยเอาดูองค์ประกอบของรองเท้ากันครับคุณหมอว่าองค์ประกอบมันมีอะไรบ้างเอา
อ่ะ เดี๋ยวเราหยิบอันกลางๆมาสักอันหนึ่ง
เอากลางๆ กลางๆนะครับ
อืม โอเครองเท้าเนี่ยต้องบอกว่าถ้าหลักๆเลยนะครับส่วนข้างบนเนี่ยเราจะเรียกว่า upper
upper
upper คือส่วนที่อยู่ด้านบนของตัวเท้าเรา
เดี๋ยวตัวนี้นะ ครับ upper ก็คือด้านหน้าที่หุ้มเท้าเราอยู่ด้านบนครับ
นะครับ ใช่ครับมันก็จะมีวัสดุมาคลุมเท้าเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าหรือว่าเป็นตัวยางต่างๆนะแล้วก็จะมีตัวเชือกรองเท้า
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเพื่อล็อกเท้าเรา
ล็อกเท้า
นะครับทีนี้ไอ้ส่วนล่างนะพื้นรองเท้าเนี่ยคือส่วนที่เป็นแถบทั้งหมดเนี่ย
อ่า
นะครับมันจะประกอบด้วย3อย่างนะ
ครับ
คือ insole midsole แล้วก็ outsole
Insole ด้านใน midsole ก็คือพื้นชั้นกลางนะครับแล้วก็
อืม อืม
outsole ก็คือด้านนอกสุดนะครับ
ใช่ครับ ทีเนี้ยส่วนเนี้ยนะครับส่วน insole นะบางรุ่นเนี่ยจะถอดออกมาได้
บางรุ่นถอดไม่ได้บางรุ่นถอดได้อย่างเงี้ยผมถอดได้ตัวนี้
อ่า อ่าถอดได้
อันนี้ Infinity 4 นะครับถอดได้แต่ว่ารุ่นแข่งบางตัวถอดไม่ได้นะครับ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยถอดไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
Vaporfly เนี่ยถอดไม่ได้
ใช่ครับตัว insole เนี่ยมันเป็นส่วนที่สัมผัสกับเท้าเราโดยตรงนะก็คือสัมผัสโดนถุงเท้าเราเลยนะครับเป็นส่วนที่จะรองรับตัวอุ้งเท้าเรานะก็ตัวเนี้ยบางรุ่นถอดได้บางรุ่นเปลี่ยนได้นะครับความสำคัญของตัวเนี้ยก็คือต้องพอดีกับรูปเท้าเราแล้วก็ลด
ครับ ครับ อืม
เรียกว่า บางตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าลื่นมันก็จะมีการขยับของตัวเท้าเราไปข้างหน้า นะ ก็
ครับ
ใช่ครับก็ตัวเนี้ยมันต้องมีความพอดีกับเท้าเราแล้วก็ในบางคนที่เท้าแบน
ครับ
นะครับอาจจะมีการปรับตัวเนี้ยเลือกตัวที่มีการ support
อ๋อผมเคยเห็นใช่ไหมที่จะมีขายแยกเลยให้เปลี่ยนตัวนี้ให้มีเสริมอาร์คตัวนี้ขึ้นมาหรือไม่ก็หายไปเลย
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ เรียกว่าคนที่เป็นเท้าแบนนะครับ
ครับ
ในตัวเนี้ยนะครับเรียกว่าถ้าเท้าแบนราบๆเลยเนี่ยโครงสร้างของเท้ามันจะผิดไปเนาะเขาก็เลยเสริมตัว medial arch support ขึ้นมาเพื่อให้เท้าเนี่ยกลับไปในรูปทรงปกติ
อ๋อ คือถ้าเกิดว่าเท้าแบนจะมีตัวเสริมดันขึ้นมาให้ไม่ให้มันล้มเข้าไปโอเคครับ
ใช่ครับ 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 ทีนี้เนี่ยตัว insole เนี่ยก็เป็นส่วนแรกเนาะที่สัมผัสกับเท้าเรา
ครับ
ข้างในตัวเนี้ยนะครับเรียกว่า midsole ก็คืออยู่ข้างในตัวรองเท้าเราบางส่วนเราจะมองไม่เห็น นะ
ครับ
ส่วนนี้เป็นส่วนที่เขาเรียกว่าพัฒนาเทคโนโลยีมาแข่งกันเรียกว่าทำให้รองเท้าแต่ละรุ่นเนี่ยแตกต่างกันมากๆใช่ครับ
ก็คือตัววัสดุและเป็นตัว เคมีแล้วนะอันนี้ก็คือการผสมสารตัวนี้ขึ้นมาแล้วว่าใครจะทำโฟมแบบไหนผสมยางแบบไหนบ้างใช่ไหมครับแล้วก็มี
ใช่ครับ ใช่ครับ
energy return ขนาดไหนแค่ไหนก็คือแล้วแต่รุ่น
อืมใช่ ส่วนเนี้ยมีเทคโนโลยีอะไรก็มาใส่ในตรงนี้นะแรกๆก็จะเป็นพวกEVA
อ่า
นะครับเป็น TPU แล้วก็มันจะมีส่วนพวกคาร์บอนไฟเบอร์ก็จะมาใส่อยู่ในนี้
อ่าครับ ครับ
นะ
ครับอย่างเงี้ยก็มีแผ่นคาร์บอนนะฮะเดี๋ยวนี้ก็มีแผ่นคาร์บอนนะหลายๆคนก็จะรู้นะฮะแผ่นคาร์บอนนี่คือเบาแล้วก็แข็งเลยแข็งแล้วก็คืนตัวได้ดีนะครับมันก็จะดีดนะช่วยดีดได้
ก็ ใช่ ครับ อืมใช่ครับก็อันนี้คือ midsole ส่วน outsole ก็คือข้างล่างนี้
ครับเอาโซเอาโซ
ข้างล่างคือส่วนที่มันสัมผัสกับพื้นละที่รองเท้าเราสัมผัสกับพื้น
ครับ
นะครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าเรื่องของแรงเสียดทานละไม่ให้ลื่นเวลาวิ่งแล้วก็รับกับพื้นผิวได้ดี
อืม
ก็
การลื่นเนี่ยมันมีประเด็นไหมครับหมอเรื่องการบาดเจ็บในมุมมองของคุณหมอ
จริงๆแล้วเนี่ย การบาดเจ็บในนักวิ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรียกว่า Repetitive trauma คือ
อืม
วิ่งกระแทกซ้ำๆๆๆบาดเจ็บแต่ว่าวิ่งเราลื่นเนี่ยเราจะเรียกว่า
อ๋อ
accidental ก็คือ
อ๋อเป็น accidental
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
<laughs> ก็คือลื่นลื่นหัวแตกอะไรเงี้ยไม่ได้เจ็บขาแล้วนะเจ็บแขนหักอะไรเงี้ยแทนก็ต้องระวังซึ่งตัวเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่ง ไม่เยอะ
มันจะช่วยได้เรื่องความปลอดภัย
ช่วยได้ ใช่ครับ
อ่าครับ
ก็ถ้าวิ่งคนละพื้นผิวก็พื้นรองเท้าก็จะแตกต่างกันอยู่ดีนะอย่างเช่นมีตัวที่วิ่งในพื้น
อ๋อ ครับ
สนามวิ่งใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ใช่ตัวนี้เอามาด้วยเอามาเสริมแล้วนี่ก็คือรองเท้า
อ่า
Dragonfly นะครับเป็นแบบตะปูเลยก็คือต้องวิ่งวิ่งบน พื้นยางสังเคราะห์สนามลูกมาตรฐานนะครับที่รอบละ400
อืม อ่า
เมตรอะทุกคนเพราะว่าวิ่งถนนไม่ได้นะครับแต่เขาก็มีคนเอาไปวิ่งแข่ง cross country ได้ เป็นพื้นดินครับแต่ว่าก็ต้องถามทางงานก่อนว่าทั้งงานทั้ง
อืมเอาพื้นดิน
race มันมีปูนหรือเปล่าหรือมันมีอะไรหินหินอะไรหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ก็คือแข่ง
อืม
cross ได้ครับอ๋อครับแต่มันก็เฉพาะเนาะตัวนี้มันเป็นเฉพาะทาง
ครับ ใช่ ก็คือเนี่ยส่วนนี้ก็คือ outsole นั่นแหละที่มีตัวปุ่มออกมา
ตัวนี้ก็คือเอาโซเหมือนกันนะครับเรียกว่าเอาโซเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคครับ
ทีเนี้ยไอองค์ประกอบทั้งหมดเหล่านี้ตั้งแต่ตัว insole midsole outsole เนี่ยความสูงของอันเนี้ยเราจะเรียกว่า
ครับ
stack height
Stack height Stack height ก็คือความสูงของตัว
หรือว่าความสูง รองเท้า
ตั้งแต่พื้นเอาโซจนถึง
เนี่ย
insole ด้านใน
ใช่ครับใช่ครับ
ด้านในนะครับตัวนี้
ทั้งแถบนี้
ที่เวลาเขาพูดกัน stack height 40 มิลใช่ไหมครับตรงส้นเท้า
อืม
40 มิล เทไปด้านหน้าด้านหน้าก็อาจจะ 30 อะไรเงี้ย
แปลว่าอันนี้คือ drop 10
ใช่
อ่า
ใช่ครับก็คือ drop 10 มิลตัวนี้นะครับ drop 10 มิล
ครับคำว่า
ครับ
drop เนี่ยมันคือถ้าคำเต็มเนี่ยคือ heel to toe drop
heel to toe drop โอเค
แล้วก็วัดคือความสูงนั่นแหละความสูงของรองเท้านะจากส้นมาที่ตัวตรงนิ้วเท้าเราหรือว่าปลายเท้า
ครับ ครับ
นะครับถ้า drop เยอะนะครับก็แปลว่า มันมีความลาดชันก็คือมุมที่เท้าเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเอียงลงเยอะนะอันนี้เรียกว่า
ครับ
drop
ตัวนี้10ตัวนี้6อันนี้น้อยสุดน้อยสุดตัวนี้ 6มิลครับตัวนี้
อืม ครับซึ่งเนี่ยองค์ประกอบเหล่านี้นะครับมีเทคโนโลยีอะไรใส่เข้าไปเนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือน้ำหนักตัวรองเท้า
อ่า
ยิ่งวัสดุใส่เยอะมีใส่คาร์บอนมีใส่โฟมเยอะพวกนี้น้ำหนักมันจะเยอะขึ้นนะครับ
ใช่ ครับ ตัววัสดุเดี๋ยวนี้โฟมคนละรุ่นอย่างเช่นตัว React อย่างเงี้ยถ้าเป็นของ Nike นะครับตัว React เงี้ยตัวนี้ก็ React นะครับถ้ามีน้ำหนักต่อขนาดปริมาตรเท่ากันเนี่ยจะหนักกว่า Zoom X
แน่นอนรองเท้าที่หนักขึ้นใช้พลังงานในการวิ่งเยอะขึ้น
อ่า อ๋อ
เขามีงานวิจัยออกมาเลยก็คือน้ำหนักเท้าที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
ครับ
มันก็จะใช้พลังงานในการวิ่งนะทั้งร่างกายเราเนี่ยใช้เยอะขึ้น
ครับ สองคู่นี้นะครับ หนักต่างกันเนี่ย
ใช่
เกือบ 100% นะครับ
อืม
ก็คือตัวหนึ่งเนี่ยประมาณราวๆ160ตัวนี้320นะครับ
คือเขาจะนับเป็นตัว น้ำหนักเป็น100 กรัมแล้วก็มีการเพิ่มเรื่องของตัวออกซิเจน consumption ก็คือการใช้พลังงานของเรานั่นแหละนะที่เยอะ
อ๋อ VO2 max ที่ต้องใช้มากขึ้น
ขึ้น ใช่ครับใช่
ก็คือเห็นเลยว่ารองเท้าที่หนักกว่าเราก็จะเหนื่อยมากกว่าในความเร็วที่เท่ากัน
ใช่ครับ โดยรวมนะแต่ไม่รวมเทคนิคการวิ่งไม่รวมอะไรต่างๆนะครับ
โดยรวม ครับ
เฉพาะตัวน้ำหนักอย่างเดียวเนี่ยส่งผล นะ
ถ้าทุกอย่างควบคุมหมดเลยเนาะปัจจัยทุกอย่างควบคุมหมดเลยถ้าวิ่งคนวิ่งทุกอย่าง
อ่า
everything
ใช่ครับ
แต่รองเท้ามาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยต่าง
ใช่ครับใช้พลังงานเยอะขึ้น
กันเลยใช้พลังงานเยอะขึ้น
ก็คือเหนื่อยขึ้นนั่นแหละครับ
เหนื่อยขึ้นนั่นเลยนะครับ
ใช่ ทีนี้เมื่อกี้มีคุณสะมีพูดเรื่องenergy return
Energy return
อ่า
ครับ
ตัวนี้ก็เทคโนโลยีหลังๆเนี่ยมันจะมีเรื่องของเขาเรียกว่า energy storage system ก็คือระบบกักเก็บพลังงาน
อ่า
ก็ในจังหวะที่เราวางเท้าออกไปจนถึงจังหวะที่เรา toe off
ครับ
ก็คือ เด้งเท้าออกไปเนี่ยไอจังหวะที่เด้งเท้าไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีระบบ energy return เนี่ยไอส่วนนี้มันจะช่วยเรา
ครับ อ่า
นะ อุปกรณ์ที่ช่วยเนี่ยมันก็จะมีหลักๆเนี่ยในตัว carbon fiber plate อะไรครับ
ตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยสองตัวนี้จะมีคาร์บอนสองคู่นี้
อืม
จะมีคาร์บอน ก็จะช่วย
คือ
energy return ได้
ใช่ครับ คือฟังก์ชันของตัว carbon fiber plate เนี่ยคือ
ครับ
เวลาที่มันถูกงอปุ๊บเนี่ยมันจะมีเก็บกับแรงไว้ข้างใน
หมอคู่นี้นะ
อ่า
มันมีอยู่ตัวนั้นมีใช่
ตัวนี้มีใช่ไหม อ่า เนี่ยจังหวะที่มันงอนะครับคือ
มันจะแข็งแข็ง
bending เนี่ยคือมันงอปุ๊บเนี่ยมันจะมีการเก็บแรงข้างในอยู่ตัวในตัว plate มัน แล้วพอจังหวะที่มันดีดออกมันก็คือการดีดการคืนตัวกลับ
เหมือนสปริง
ประมาณนั้นใช่ครับ
คอนเซปต์คล้ายๆกันแต่ว่าการทำงานมันก็คือต่างกันนะตัวนี้มันก็จะเป็นในรูปแบบของการ ขยับของเท้าเรา
ใช่ครับ
กับแรงที่ทำกับพื้น reaction ground reaction force ขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับแล้วก็รวมกับตัวเท้าเนี่ยรองเท้าเนี่ยก็ส่งกลับมาให้เราอีก
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ หลักของตัวคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยมันจะพบในรองเท้าที่กลุ่มที่เรียกว่า cushion แล้วก็ไปทาง maximalist
ครับ
นะก็คือมันจะใส่ตัวนี้เข้ามาเพื่อที่จะเนี่ยหนึ่งเลยคือเก็บกับแรงเนาะแล้วก็เรียกว่าทำให้รองเท้าเนี่ยมันมีความแข็งคงรูปได้เยอะ มันจะมีการเรียกว่า motion control ที่เยอะขึ้น
อ๋อมีอันนี้คือประโยชน์อีกด้านหนึ่งของตัวแผ่นคาร์บอนไม่ใช่แค่การenergy
ก็คือ บิดได้น้อยงอได้น้อย อ่าใช่ครับ
return อย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของความมั่นคงด้วย stability ของการวิ่ง
ใช่ครับ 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 ใช่เนี่ยก็คือองค์ประกอบโดยรวมเนาะทีเนี้ยมันจะมีองค์ประกอบเพิ่มเติมอีกนะก็คือสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
pronation control
อ่า
หรือว่า stabilization control
pronation เท้าล้ม
ครับ ใช่ครับคือเวลาที่วิ่งเนี่ยในบางคนจะมีเรียกว่า over pronation คือวิ่งเอาเท้าล้มเยอะล้มเข้าด้านในเยอะ
ล้มเข้าในเป็นเรียกว่า pronation
ใช่ครับเราจะเรียกว่า pronation คือเท้าล้มเข้าด้านในทั้งสองข้างนะครับ
เท้าล้มเข้าด้านใน ทั้งสองข้างเลย
ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะมีพวกเทคโนโลยีที่มาใส่เพื่อที่จะคุมตัวเท้าเนี่ยไม่ให้ล้มเข้าด้านในเยอะ
ครับ
นะครับ
ก็เป็นการออกแบบด้วยการออกแบบตัวโฟมอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณหมอที่
ใช่ครับก็ออกแบบด้านในตรงนี้ให้มีความแข็งมีการรับแรงได้ดีขึ้นรวมถึงพื้นรองเท้าที่กว้างขึ้นด้านใน
เนี่ยผมอยากให้หมอดูคู่นี้นะ
อืม
เห็นไหมด้านในมันจะแบบนูนๆแต่ด้านนอกเขาจะแบบว่าเวาเวาแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาแบบสามารถออกแบบรูปทรงที่แบบว่า
ครับ
ให้มันพยายามที่จะดันดันดันไม่ให้มันล้ม
อ่าใช่ครับ จะดันด้านในไม่ให้ล้มนะครับ
ครับ ตัวนี้คือ Infinity 4 เริ่มมีการออกแบบเข้าไปที่รูปร่างมันแล้วให้มันพยายาม
อืม
พับมาด้านนอกมากกว่าด้วยมันมีร่องตัวนี้นะฮะให้มันพับออกมาด้านนี้มากกว่า
ครับ ครับรู้องค์ประกอบทั้งหมดของตัวรองเท้าละ
ครับ
นะครับทีนี้ตั้งแต่แรกเลยเราคุยกันว่าเอ้ย minimalist กับ maximalist
ครับ
นะมันแยกกันยังไง
มินิมอลก็ต้องแปลว่า น้อยน้อยนะครับน้อยๆก็คือใช้ขาเราซะเป็นส่วนใหญ่
น้อยๆ ใช่ครับ ครับ
ใช้พลังจากร่างกายเราซะเป็นส่วนใหญ่
ครับจริงแล้วเนี่ยมันถ้าทุกวันนี้มันจะมีเกณฑ์เลยนะครับเป็น minimalist index ก็คือเอ้ยรองเท้าคู่หนึ่งเนี่ยหยิบขึ้นมาเนี่ยมาดูเอ้ย
โอ้
อันเนี้ยมินิมอลแค่ไหน
อ๋อ มีเกณฑ์เลย
ใช่ครับ
โอ
ใช่ มัน้ก็จะดูตามสิ่งที่เราคุยกันไปแหละนะมันจะมีอยู่
เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอเกณฑ์ ครับ
5 อย่างนะ
5 อย่าง
ใช่
ครับ
อันแรกเนี่ยคือเขาจะดูเรียกว่าความ stiffness ความ flexibility ของมันก่อน
ครับ
นะคือรองเท้ามินิมอลเนี่ยมันจะ flexible มันจะ flexible ได้ดี
ค่อนข้างที่จะอ่อน
เราจะดู 2 ด้านก็คือ
อ๋อ
bending stiffness นี่
สมมุติตัวนี้แล้วกันพี่
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้แล้วกัน
bending stiffness คืองอขึ้นได้เยอะแค่ไหน
งอได้เยอะงอได้เยอะงอได้เยอะ
นะครับ แล้วก็บิด
อันนี้หนึ่งคืองอได้เยอะ สองคือบิด
ใช่บิด
สองคือบิดได้เยอะ
ใช่ครับ ถ้างอได้เยอะ บิดได้เยอะ นะครับคะแนนมินิมอลเนี่ยก็คือจะดีขึ้นก็คือเข้าใกล้มินิมอลขึ้น
ได้เยอะบิดได้เยอะ จะดีขึ้น อ๋อ
นะครับ ต่อมาก็คือเรื่องความสูงแน่นอน stack height
ความสูงของส้น
ครับ
แล้วก็ตรงกลางเท้าครับ
คือ ใช่ครับ คือ stack height เนี่ยจะต่ำ ก็คือใส่เทคโนโลยีที่มัน support น้อย นะ ก็คือเข้าใกล้มินิมอล
อันนี้ก็บางบางหน่อยงอได้เยอะบิดได้เยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
บางอันนี้ก็เป็นกลุ่มมินิมอลอันหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ถ้าอย่างอันเนี้ย4เซนอันเนี้ยอันเนี้ยไม่มินิมอลแน่นอน
4 เซนมินิมอลอันนี้ก็เหมือนกัน4เซนเหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็เป็นกฎของ
ครับ
World Athletics
ครับ
ห้ามเกิน4เซน
ใช่ครับ
ไม่งั้นไปแข่งไม่ได้ครับแต่ว่าก็มีคนทำเกินนะ
ก็เป็นแต่ใช้แข่งไม่ได้
ก็มีคนทำเกินก็เป็นพวก over เป็นแบบพวก hyper shoe ไปแล้วไม่เรียก super shoe
hyper shoe ครับ
ครับ
ใช่ไหมก็ความสูงเนาะแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็คือเราจะดู
ครับ ความสูง
heel to toe drop ที่คุยกันไปตอนแรกนะครับ
drop
drop เนี่ยก็คือจะเข้าใกล้ศูนย์ก็คือแทบจะราบๆอ่ะอันนี้คือมินิมอล
อ๋อตัวนี้เท่าที่ผมเอามาเนี่ยตัวนี้น่าจะมินิมอลสุดนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็คือ drop 6 5 6 เซน
อืม
นะครับตัวนี้พวกนี้จะเป็นระดับ10 9ถึง10 เซน
ครับ
ไอ้มิลไม่ใช่เซนมิล
มิลครับใช่
90 มิลใช่9ถึง10 มิลตัวนี้ก็ประมาณ6 มิล
ครับ
ครับ
คือรองเท้าที่เรียกว่าราบๆที่สุดมี drop น้อยเนี่ยก็คือเนี่ยมินิมอลนะ
มี drop น้อย
ต่อมาเนี่ยเราก็จะดูเรื่องของตัว pronation control ที่เราคุยกันเมื่อกี้ ก็คือตัว control ที่มันน้อยนะครับอุปกรณ์ที่ใส่เข้าไปในการ
ครับ
support ในการล็อกเนี่ยยิ่งน้อย นะครับ ก็คือเข้าใกล้มินิมอล
คือไม่ได้มีตัวช่วยมาช่วยก็จะเข้าใกล้มินิมอลมากกว่าถ้าเกิดว่าช่วยเยอะๆอย่างเช่นนี้ออกแบบมาช่วยเยอะๆหรือว่ามีวัสดุอะไรมาเพิ่มอย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวนี้มี
ใช่ครับ
heel clip อีกนะตัวนี้พลาสติกตัวนี้ครับมาล็อกอีก
อืม ครับ
ให้มันแข็งเข้าไปอีกจากเดิมที่แบบว่าไม่มีใช่ไหมฮะบางรุ่นไม่มีอย่างเงี้ยอันนี้แข็งเข้าไปอีก
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือยิ่งห่างไกลกับความมินิมอลฮะ
ใช่ครับ ใช่สุดท้ายเนี่ยก็คือน้ำหนักน้ำหนักก็จะ
ครับ
เรียกว่าเบาที่สุด
เบาที่สุด
ครับ
เราพูดถึงรองเท้าประมาณรองเท้าแตะ
อ่ะ
ที่เขาใช้วิ่งกันนะครับหลายๆแบรนด์เลยเราก็รู้จักกันอยู่นะครับพวกนั้นนี่ก็คือเรียกว่ามินิมอลทั้งหมดเลยเป็นรองเท้าแตะนั่นแหละ
ใช่ครับ
แบบสุดโต่งทางมินิมอล
ครับก็คือถ้าแตะดูง่ายเลยก็คือเนี่ยงอได้
<laughs> งอได้
นะครับมีพื้นเนี่ย
สมมติอันนี้เป็นรองเท้าแตะ
ราบๆเลย อันนี้มินิมอลแน่นอน
อันเนี้ยผูกเชือกขึ้นมาปุ๊บใส่
ใช่ครับ
งอได้บิดได้
งอได้ไม่มี drop
บางไม่มี drop
บาง แล้วก็ไม่มี support อะไรเลยเบาเนี่ยใช่
เบา เบาสบายอันเนี้ย
มินิมอลแน่นอน
รองเท้าแตะนะประมาณเนี้ยนะครับ
ทีนี้ถ้าอะไรที่เพิ่มมาเยอะๆเนี่ยมันก็เริ่มเข้าใกล้ฝั่ง maximal
อันนี้คือทั้งหมดที่พูดมาตรงข้ามหมดทุกอย่างเลยนะฮะบิดก็ยากแข็งสารพัดใส่ของเข้ามานะฮะเพิ่มเติมโอเคก็เป็นความรู้นะครับในเรื่องของการ
ครับ ใส่ทุกอย่างเข้าไป
จะดูว่ารองเท้ามันมินิมอลหรือแบบเป็นรองเท้าที่แบบซับซ้อน maximal เข้าไปที่แบบ support ขั้นสูงสุดเนี่ยมันมีเกณฑ์อะไรบ้าง5ข้อประมาณนี้สุดท้ายเลยนะครับก็คือเรื่องของการเลือกรองเท้าในมุมมองของคุณหมอละกันนะครับในวันนี้เรามานั่งคุยกับคุณหมอเพราะในมุมมองของผมก็คงเยอะแล้วแหละในช่องนะครับคุณหมอว่ายังไงบ้างครับสำหรับการเลือกรองเท้าสำหรับนักวิ่งเอาทั่วไปก่อน
ครับ ถ้าเรียกว่านักวิ่งทั่วไปเนี่ยก็มีหลายระดับอีก คือต้องขึ้นกับว่าใครถามถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักวิ่งที่วิ่งประจำอยู่แล้ว5ปี10ปีแล้วก็วิ่งได้ถึงเป้าหมายวิ่งได้ตามเป้าของเราซ้อมได้ไม่บาดเจ็บ
ครับ ครับ ครับ
แปลว่ารองเท้าที่คุณใส่โอเคอยู่แล้วก็ใส่คู่นั้นแหละนะครับ ทีเนี้ย
ถ้าเลือกใหม่ล่ะถ้าเลือกอันใหม่อ่ะ
จริงๆแล้วถ้าเลือกอันใหม่เนี่ยขึ้นกับว่าเป้าหมายนั้นคืออะไรถ้าต้องการเพิ่มความเร็ว
ครับ
นะครับรองเท้าก็ต้องมีน้ำหนักที่น้อยลงมี
ที่เบา
energy storage ที่เยอะขึ้นหรือว่ามีการปรับรูปแบบการวิ่งที่ดีขึ้นนะอันนี้เนาะ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการบาดเจ็บอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งแหละครับ
การบาดเจ็บหรือว่ามือใหม่ที่ฝึกวิ่งเนี่ยอันเนี้ยการแนะนำก็จะแตกต่างกันนะครับถ้าเกิดว่าบาดเจ็บตรงไหนเราต้องมาตรวจดูว่าเอ้ยมีเอ็นร้อยหวายอักเสบมีเอ็นฝ่าเท้าอักเสบ
ครับ
พวกนี้แปลว่ามีแรงการส่งแรงที่มันกระแทกเนี่ยไปส่วนของเอ็นฝ่าเท้าเอ็นร้อยหวายเนี่ยที่ไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นเนี่ยเราควรจะเลือกรองเท้าที่เหมาะสมขึ้นมีการ
ครับ
support ลดแรงกระแทกบริเวณนี้เยอะขึ้น
อ๋อก็คือดูเป็นส่วนของการบาดเจ็บด้วยเนาะถ้าเกิดว่ามันมีการบาดเจ็บแบบรบกวนตรงส้นเท้าเงี้ยก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าบาดเจ็บหน้าเท้าล่ะก็ต้องดู
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรงส่วนของหน้าเท้าด้วย upper มันเหมาะสมไหมอะไรยังไงอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับคือแต่ละส่วนมันมีเรียกว่าการบาดเจ็บที่แตกต่างกันอย่างที่เราคุยไปรอบก่อนเนาะ
ครับ
common injury ใน runners นะครับ
ครับที่มันมีโหตั้งแต่ส้นก้นสะโพกไล่ลงไปจนถึงเท้าเลยครับ
ใช่ครับ จริงๆในตรงเท้าแค่ตรงเท้านะมีการบาดเจ็บอีกเยอะมากๆเลยนะตั้งแต่ปลายเท้าเนี่ยมันจะไม่เรียกว่ากระดูกฝ่าเท้าเราอ่ะมีการอักเสบได้
ครับ อ๋อ
มีการกดทับเส้นประสาทตรงกระดูกฝ่าเท้าได้ที่แบบมีอาการแป๊บๆปลายนิ้วอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
จนมาถึงเอ็นฝ่าเท้าที่เป็นรองช้ำเอ็นร้อยหวายก็อักเสบได้พวกเนี้ย
ครับ
หลายๆอย่างเนี่ยขึ้นกับเรียกว่าท่าวิ่งรองเท้าที่ใส่รวมถึงความหนักพวกนี้เราต้องมาคุยกันแล้วก็มาดูกันว่าเอ้ยเราควรจะเลือกยังไง
อืม อืม ก็เป็นเคส by เคสอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ ส่วนนักวิ่งมือใหม่
มือใหม่เลยแนะนำ
ที่แบบดูคุณสาแล้วเอ้ยมีแรงบันดาลใจในการวิ่งอย่างเงี้ยนะเราอยากวิ่ง
อยากก็ไปวิ่งอยากก็ไปวิ่ง
ครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าแนะนำแบบ simple สุดนะก็เป็น traditional ก็คือรองเท้าที่มีการ support ก็คือ cushion shoe
Cushion shoe
ใช่ครับก็คือ
อย่างเงี้ยเนาะโอเคมี cushion นะครับมี
อ่า
cushion ที่อาจจะไม่มากก็ได้กลางๆแต่
ครับ
ต้องมีนะครับ โอเคหรืออย่างตัวนี้
ใช่ครับ ถ้าตัว maximalist ไปเลยเนี่ยจริงๆก็ได้ก็ดี
<laughs> ก็ได้ใช่ไหมมือใหม่นะอันนี้มือใหม่ครับ
ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการใช้รองเท้าพวกนี้มันมีการ support เยอะมีการใช้แรงกล้ามเนื้อที่น้อยมากๆแบบน้อยน้อยกว่ารองเท้าที่
อื ม
support น้อยดังนั้นเนี่ย
ครับ
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเราจะพัฒนาน้อยกว่า
อ๋อคือถ้าเกิดว่าช่วยเยอะรองเท้าช่วยเยอะมันก็คุณก็พัฒนาช้า
อืม ใช่ครับใช่
ถ้าเกิดว่ารองเท้าช่วยพอประมาณ
อ่า
ความเครียดอะไรที่ได้ในกล้ามเนื้ออะไรมันก็จะมากกว่าหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยโอเคอันนี้ก็
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ดังนั้นก็เลือกลองวิ่งเนี่ยเริ่มเป็นกลางๆก่อนแล้วค่อย
กลางๆก่อน
เลือกว่าเอ้ยเราจะไปสายไหนสายความเร็วสายระยะทางนะครับใช่
เป็นกษัตริย์ โอเคครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีว่าถ้าเกิดว่ารูปเท้าเรามีความผิดปกติตั้งแต่แรกเช่นเท้าแบนวิ่งแล้วข้อเท้าล้มตลอด
โอ้ ครับ
อย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเลือกรองเท้าที่เรียกว่ามีตัว motion control หรือว่ากลุ่มที่เป็น stability shoe
Stability shoe ถ้าอย่างของ
ใช่ครับ
Nike ก็คือตัว Infinity นะครับจะเป็น
อืม
Stability สูงสุดครับเพราะว่าเขาคำนวณออกแบบมาแล้ว
อ่าใช่ครับ
นะเพื่อที่จะให้มัน มั่นคงนั่นแหละมั่นคงก็คือไม่ล้มเข้าในออกนอกได้ง่าย
ไม่พลิกไม่ล้มครับ
แบบว่าวิ่งได้อย่างต่อเนื่องแบบ
ใช่ครับ
กลิ้งไปได้เรื่อยๆโดยที่ไม่มีการ บิดไปบิดมาของเท้านั่นแหละครับ
ใช่ครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าเลือกอะไรเนาะก็มันจะไม่ใช่คู่เดียวอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องเลือกตามการใช้งาน
โอเค <laughs> คู่เดียวจบไม่มีอีกแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> ครับเราก็คุยกันหลายหลายคลิปนะครับว่าอาจจะมีคู่เดียวจบสำหรับ <laughs> ทุกๆคนนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับรองเท้าเนี่ยเราจะพูดว่าเรามานั่งขายรองเท้ามันก็ไม่ใช่ไม่เชิงเนาะเดี๋ยวนี้ประเด็นก็คือว่าเนื่องจากเทคโนโลยีการผลิตการออกแบบทุกอย่างมันถึงจุดที่แบบว่า มันลงลึกมันแยกอย่างที่เราเห็นนะครับมันแยกไปแข่งใช่ไหมครับแข่งก็มีหลายตัวเดี๋ยวมีตัวนี้เสริม
อืม
หรือว่าแบบไม่มีเลยเป็นมินิมอลก็มีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ มีฟังก์ชันหลากหลายให้เราเลือกมากยิ่งขึ้นในท้องตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทางที่ดีจริงๆอันนี้ก็คือพวกเราคุยกันเนี่ยสองคนคุยกันอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นความเห็นของพวกเราใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนความเห็นของคุณผู้ฟังของนักวิ่งก็คือเหมือนเดิมก็คือเป็นความเห็นที่อาจจะได้รับมาจากหลายๆทางที่ดีจริงๆผมว่าก็คือเก็บความรู้เนาะของตัวเองอย่างนี้วันนี้เรามาคุยกันก็จะมีความรู้แล้ว ไปช็อปหรือไปร้านหรือไปอะไร พนักงานเขาก็จะเก่งกว่าเรานะในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็รุ่นใหม่ๆอะไรต่างๆด้วยเขาก็จะแนะนำบางที่นะครับคุณหมอมี
ครับ ครับ
motion metric ด้วยบางที่ก็มีที่ให้ทดลองวิ่งเลย เออวัดเลยว่าค่าเป็นยังไงอะไรออกมาเป็นยังไงเป็น
สำคัญมาก
metric ออกมาเยอะมากๆเลยอันนั้นก็จะดี
ๆครับ ดีครับ
สำหรับการเลือกรองเท้าเหมือนกัน
เรียกว่าดีมากๆเพราะว่าทุกรองเท้าเลยนะนอกจากเอ้ยวัดพอดีเท้าแล้วเนี่ย
ครับ
เข้าเท้าเราเนี่ยต้องลองเดินเพราะว่า
อ่า
เดินเนี่ยถ้ามีเครื่องมือวัดเราจะเรียกว่า motion analysis คือเราจะดูมุมเท้าดูการลงแรงเลยว่าเอ้ย
อ๋อ ครับ
มันเหมาะสมกับรูปเท้าเราไหมรูปเหมาะสมกับท่าทางในการเดินการวิ่งของเราไหม
อืม ครับ
นะครับที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเรียกว่าใช้แล้วเนี่ยเราต้องลองใช้แบบใช้จริงๆแล้วก็คู่ที่ไปแข่งเนี่ยต้องเป็นคู่ที่เราลองมันจนชินละเพราะฉะนั้นเนี่ยไปบาดเจ็บตอนแข่งเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำนะครับ
ครับ อืม อืม ครับก็คือได้ใช้ได้ทดลองใช้จนคล่องแล้วเนาะทุกอันก็คือจะต้องซ้อมมาอย่างดีไม่ว่าจะเป็นรองเท้าอะไรก่อนที่จะไปวันจริงก่อนที่จะไปแข่งขันเพื่อที่จะไม่บาดเจ็บนั่นแหละในท้ายที่สุดแล้วแล้วก็ได้ผลการวิ่งที่
ครับ ครับ
เป็นที่น่าพอใจสำหรับทุกๆคนสำหรับตัวของนักวิ่งเองนะครับ
ใช่ครับจริงๆมีอีกประเด็นหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับทางการแพทย์แต่ว่าเรียกว่าเลือกรูปทรงเลือกสีที่เราชอบวิ่งแล้วมีความสุขอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นอีกปัจจัยที่สำคัญมาก
ครับ อ๋อ <laughs> ก็
เพราะว่าบางคนเนี่ย
เออ
รองเท้ามาสีสวยมากอยากวิ่ง
เออใช่ สุดท้ายเลยใช่ไหมครับด้านจิตใจด้านจิตใจนะครับสีนี่ต้องเจ็บไว้ก่อนนะครับวิ่งจะได้แบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มั่นใจเลยนะฮะ
ครับออกกำลังกายเนาะเราก็ต้องมี prop ที่เราแบบใช้แล้วเรามั่นใจแล้วเรามีความสุขเราอยากไปออกกำลังมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่แบบเป็นแรงบันดาลใจเราอะนะครับ
ครับ ครับ อืม
อืม
<laughs> ก็ได้ความรู้เยอะนะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับคุณหมอสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณคุณหมอเดนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทาง
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
Ergofix ด้วยนะครับที่นี่เนี่ยก็คือมาปรึกษาได้ในเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือว่ามีปัญหาด้านการเตรียมการฝึกซ้อมหรืออะไรแล้วมันมีอาการอะไรต่างๆนะครับในร่างกายก็ มาพบคุณหมอเดนแล้วก็ทีมงานที่นี่ได้
คลินิกเราจะอยู่โซนอารีปฏิพัฒน์นะครับก็จะเป็นเนี่ยคลินิกเฉพาะทางแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูครับก็อาการบาดเจ็บจากกีฬาตัวแผนการวิ่งว่าเอ้ยมันเหมาะสมกับเราไหมไม่ว่าจะวิ่งระยะสั้นวิ่งระยะไกลหรือว่านักวิ่งเพิ่งเริ่มวิ่งหรือว่า professional แล้วเนี่ยก็
ครับ
มาคุยกันได้ถ้ามีอาการอะไรนะครับ
โอเคครับวันนี้ผมตะแล้วก็คุณหมอเดนขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บ